สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม dragon ball z dokkan battle กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาเปิดกาชากัน กาชาอีกแล้ว เยี่ยม ซึ่งกาชาที่มาเปิดจะเป็นตู้ของ paikuhan กับ จาเนมบ้านะครับ ซึ่งผมอยากเปิดทั้งสองตู้แหละ จริงๆ อยากได้ทั้งสองตัวเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าผมสมมุติเปิด multi แรกแล้วได้ paikuhan มา ผมจะไปเปิดตู้จาเนมบ้าต่อเลยนะครับ โอเค เอาตามนี้ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ let's go ไม่มี combination โกฮัง18ไม่มีอะไรเลย ไซย่า1ด้วย โอ้โห เกลือจริงๆ เกลือคุณภาพด้วยแหละ โหไม่มีเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยอู้โอ้ทั้งนี้ ทั้งใหม่ใช้ได้อยู่ โอ้ย งั้นก็เปิดตู้ paikuhan ให้หมดไปเลยแล้วกันนะครับ มาต่อเลย เกลือไปแล้ว10 รอบ ต้องการทั้งโกเทน แต่ไม่เป็นทั้งกับชาวสุ คืออะไร ไม่มี combination อีกแล้ว ระยะ1 2ระยะ2แล้วจบ โอ้โห ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ ผมทายได้ ถ้ามันจะขนาดนี้นะ โอ้โห ขาดอีก6 เมกจะได้อีก20 multi งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับ
Later.
โอเคนะครับท่านผู้ชมกลับมาจากการฟาร์มเพชรเมื่อกี้แล้วเราจะมาเกิดกาชากันต่อเลยนะครับ มา paikuhan ฟ้องละไม่อยากเกิดแล้วโกจิต้า5 ปีก็ได้ อยากได้ทั้งคู่เลย ไม่อยากเกลือแล้ว
<laughs> Yeah, boy.
เฮ้ย combination ว่ะ trio เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ได้ combination กับเขาแล้วว่ะ จกแตกโชว์ดิจกแตกโชว์ ไม่แตก แหมจะได้ combination แล้ว Yes ว้าว เอาเว้ย อย่างน้อยได้มา โอ้ ว้าว โอ้ yeah
Nice.
โอ้ my god ออก2ตัว โอ้ มีอีกไหม5 ปีเอา5 ปีนี่คือครบเลยนะ โอ้ใจเย็นใจเย็นเฮลไฟเตอร์17ใจเย็นใจเย็น ไม่เกี่ยว โอ้โหแต่แบบโอ้ยคุ้มแล้ว คุ้มแล้ว paikuhan กูคุ้มแล้ว อันนี้ด้วยไม่มีเหมือนกันจอมันบู โคตรดี โอ้ย ไม่เกลือ <laughs> มารอบฟรีมารอบฟรีปิดท้ายมา ขอดีๆมาฟิวชั่นเป็นเวจิโตะบูให้เห็นหน่อย เฮ้ยเวจิต้าขอวิวจะฟิวดิไม่ฟิวโอ้โหอะไรวะ แม่งเอ้ย โอ้โหเปิดมาซะดีก็แดงดิ โอ้โหระยะ3ให้มันได้อย่างงี้ มา ขอดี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  เมื่อกี้ถือว่าคุ้มแล้วนะแต่ขอดีดี ดีดีสัก multi ได้ไหมอะ เมื่อกี้ ยังไม่พออยากได้สุดกว่านี้ โอ้โหสุดท้าย โอ้ไม่เอา โอ้ย แต่ก็นะท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้จันเนมบ้ามาแล้ว
ฮะ ฮะ เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้มึงพูดว่ามึงได้จันเนมบ้ามาแล้วใช่ไหมฮะ กูเปิดได้จันเนมบ้าเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูชื่อ paikuhan ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมกูบอกว่ากูเปิดได้จันเนมบ้าวะ อะไรวะเนี่ย
แล้วก็ได้จมันบูเป็นของแถมด้วย อ่าฮะไม่เกลือคลิปนี้ไม่เกลือนะครับท่านผู้ชม แหม งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ